สวัสดีครับผมนะฮะก็มาต่อกันนะครับมาต่อกันนะฮะ ชั้นที่35ใช่ไหม35โอเคก็ข้ามมา เยอะเลยนะ <laughs> เยอะเลยนะ27มา35นี่คือเยอะเลยนะ เท่าไหร่เนี่ย8ชั้น โอเคเข้ามารับ quest ก่อน แล้วก็มีวงฟ้าดักหน้าเราน่าจะ
こんにちは。
เข้าเนื้อเรื่อง สีป่าคุ้นๆ เหมือนเกี่ยวกับ ไอตอนคิริโตะเข้ามาช่วยซิลิก้าปะประมาณนั้นปะ
さようなら。
โอ้ม่อนน่ารักนะม่อนน่ารักม่อนเป็นแบบ กระรอกยักษ์ ไม่ใช่ไม่เชิงกระรอกตัวแล้วเขาเรียกตัวอะไรวะ จิ้งจอกทะเลทราย แล้วก็มีหางแบบโคตรใหญ่อ่ะลองดูนะฮะลอง skill นิดนึงปุ้ม ยังมีรอด ก็คือเกือบตาย นะวิ่งตาม quest ไปก่อน โอเคน่าจะเกี่ยวกับซิลิก้าจริงๆแหละนะครับเอาซิลิก้ามาโผล่แบบนี้ แต่เนื้อเรื่องคงไม่เหมือนการ์ตูนมั้งนะ มีไอ้กวางตัวนี้ย้อมสีมาด้วยนะ บึ้ม อันที่จริงมันน่า ซิลิก้ายังเลี้ยงมังกรได้ทำไมเราแบบเราไม่มีมังกรเหรอเราไม่มีสัตว์เลี้ยงมั้งวะ สงสัยนะคือแบบในการ์ตูนแม่งมีซิลิก้าคนเดียวที่มีมังกรมีแบบมีสัตว์เลี้ยง คนอื่นไม่มีวะหรือเขาขี้เกียจเลี้ยงเหรอหรืออะไร มึงจะแลไปไหมมีคนเดียวแบบมีคนเดียวในเรื่องอารมณ์แบบดาบคู่คิริโตะอะไรเงี้ย
はい。
โอเครับ quest นะรับ quest quest ล้านหนึ่ง
それじゃあね。
แต่น่าเสียดายนะแอบเสียดายตรงที่แบบ ผู้สร้างเขาพาข้ามชั้นเยอะไปหน่อย หรือว่าเขาจะคิดแบบนี้วะ ก็คือแบบ สร้างแต่ชั้นที่มันมีเนื้อเรื่องในการ์ตูนอะไรแบบเนี้ยชั้นที่แบบ มีเนื้อเรื่องพูดถึงบ้างอะไรแบบนี้มั้ง นิยายก็ไม่เคยอ่านด้วยสิ <laughs> ไม่รู้ว่ามันนิยายมันละเอียดทุกชั้นไหม แต่ส่วนใหญ่ชั้นที่เขาสร้างขึ้นมามันจะเหมือนกับแบบ เหมือนในการ์ตูนอ่ะเหมือนในอนิเมะที่เขา มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับชั้นนี้พูดถึงชั้นนี้อะไรบ้างเงี้ยนะ เขาคงแบบไม่กล้าสร้างทับหรือเปล่า แบบ ไม่กล้าสร้างชั้นที่แบบไม่มีในเนื้อเรื่องอะไรแบบไม่มีในข้อมูลอะไรแบบเนี้ย น่าจะนะเพราะว่าเดี๋ยววันดีคืนดีแม่งทำ Sword Art เข้ามาแล้วแบบ เอาข้อมูลชั้นอื่นมาใส่ อย่างอาซึนะเงี้ยอย่างไอเนื้อเรื่องอาซึนะที่กำลังจะทำเนี่ยคือถ้าแบบมันพูดถึงชั้นอื่นที่ไม่เคยมีข้อมูลนะ และเกมนี้ทำชั้นนั้นมาแล้วแต่แบบมอนไม่ใช่บอสไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย น่าจะต้องแบบอ้างอิงตามการ์ตูนละมั้ง ก็ จบเนื้อเรื่อง map แรกนะก็ ตีมอนนะทำ quest ให้จบนะทำ quest เอา EXP ตีฟรีไปนะมัน ไม่ได้ถึกนะไม่ได้ถึกอะไรนะสเกลพลังเหมือนชั้นอื่นๆเลยหรือ skill มันแรงก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะ skill แม่ง เปอร์เซ็นต์ skill มันเวอร์วังไปหน่อย ส่ง quest ครับผม
やりましたね。
ล้านกว่าล้านหนึ่ง ที่จริง quest พวกนี้รับซ้ำได้นะแต่ว่า EXP มันจะลดของมันจะลด บางคนให้ของบางคนก็ไม่ให้ของEXP ลดประมาณครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าใครขยันฟาร์มก็ฟาร์มได้ แต่ว่าเวลกว่า quest board น่าจะดีกว่า น่าจะได้เยอะกว่าตีบอสด้วยได้ของบอสด้วยอะไรเงี้ย เนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องอีกแล้วนะรู้สึกว่าจะมีหลุม ชั้นนี้มีหลุมลากเราไปลากเราไปลากเรามาแบบเยอะมากเลย เอาว่ะ ลิงที่ทุบซิลิก้า ลิงที่จะทุบซิลิก้า โอ้โหแต่ หมดไวเหลือเกิน
オッケー。
แล้วก็ลากเราไปอีกที่หนึ่งนะ โอเค กลายเป็น ชั้นนี้กลายเป็น quest แบบจับมือเดินแล้วครับผม ใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วคือชั้นข้างบนชั้นอย่างบนน่ะแต่ชุดพวกมึงคือแบบ ชุดเริ่มต้นน่ะ มึงมาได้กันจริงๆเหรอมึงมาตีมอนได้จริงๆ
うーん。
เนี่ยอย่างไอ้สีเหลืองเนี่ยไม่ควรขึ้นมาตีมอนได้นะ อ่ะ ตามมันไปครับผม
よかった、本当に。
มันก็จะคุยเยอะๆหน่อยนะ โอเคนะก็ ให้เราเก็บของตามแมปนะเก็บไปนะ ใต้ต้นไม้แล้วมีไข่บางด้วย โอ้โห เอาแสงไข่มาแบบกบตา
よろしくお願いします。
โอเค เคลียร์ quest เสร็จอะไรเสร็จหมดแล้วนะฮะ ก็ลากลงมา dungeon ดูสิ dungeon ชั้นนี้ โอเค เอ้ย พื้นร่วง พื้นร่วงก็มาแล้วคือยังไง อ๋อมันอยู่ข้างล่าง
頑張ろうね。負けない。
บึ้ม บึ้มเลย
これで終わりよ。これで終わりよ。オッケー。まだ戦えるから。
โอเค กอริลล่ายะ7,000 7,000 14,000นี่รวมๆก็ 20,000เกือบ 30,000ปึ้ม เอาเลขไม่ขึ้น โอเค อันนี้ยังไม่บอสใช่ไหมอันนี้น่าจะ dungeon บอส dungeon นะครับเป็น จะเรียกว่าตัวอะไรดีวะ <laughs> เอาเป็นว่าตีไปแล้วกัน skill เดี๋ยวนะมันเหมือนบอสชั้นไหนปะวะมันเคยมีเดี๋ยวปุ๊บหลบโอเค มันเหมือนชั้นบอสชั้นล่างๆหรือเปล่า ไอ้ที่ปล่อยใส่พื้นเราน่าจะใช่เฮ้ยเดี๋ยวโคตรกว้างโอ้โหหลบได้ว่ะ โอ้โห จำได้ละน่าจะชั้น6หรือชั้นอะไรเนี่ยแหละประมาณนั้นมั้งโดดสิครับผม แทงเข้าไปดิ โอ้ เวลาโดน บอสปล่อยอะไรแบบพื้นที่แบบนี้แล้วจอแม่งดำไม่ชอบเลยอะ ต้องเปลี่ยนโปรแกรมเล่นแล้วมั้งเนี่ย โอเคอ่ะเข้าไปเนี่ย จังหวะ ดอท ดอทแล้วหวดไปดิ โอ้งับ3,000มาแล้ว ดอทโอเคสวย หลบได้ว่ะหลบได้ว่ะ อันตีไปดิ ป้าบป้าบป้าบ โอเคพุ่งไป อืม งึบโอ้ย3,000ได้อยู่ได้อยู่ เออดีคราวนี้ไม่มี cutscene <laughs> ให้สู้แบบเต็มที่หน่อยดอทไอ้เหี้ยโอ้ยได้ได้อย่าได้วะ ไกลละไกลละ นิดนึงพุ่งเข้าไปแล้วก็ โอ้โห เรียบร้อย เออมันต้องแบบสู้ยาวๆแบบเนี้ยไม่ใช่แบบ <laughs> มี cutscene มาคุยกันกลางทางมันขัดอารมณ์ เรียบร้อยนะชั้นเอ้ยไม่ใช่ชั้นเวล95ละ ถ้าเวลสักแบบ101มั้งเออใส่แบบอาวุธเทพได้ ค่อยฟาร์มอาวุธเทพนะ แต่อาวุธเทพก็ของทำก็ drop ยากมากนะครับ ID หลักเคยแบบเคยนั่งฟาร์มจนทำ costume ได้ <laughs> แม่งยังไม่ drop ให้สักชิ้นเลย โอเค อืม อ่ะอันบนแล้วกัน เฮ้ย ลาปิ้งกอฟฟิน โผล่มาแบบนี้หวดกันแน่นอนกูว่า อือหือ โหลดหน้าโคตรนานโอ้ยดีมันไม่ตีก่อน โอ้ยบางเกิน แหม จะให้ status ตัวร้ายกูมาเก่งกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ skill เดียวตายฮัลโหล หวดเข้าไปเด็ก อืม อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน red player เหรอ red player เหรอเฮ้ยแต่มันไม่ใช่สีแดงนะมันยังเป็นสีเหลืองอยู่นะไอ้แก๊งนี้ยังเป็นสีเหลืองอยู่ ซึมเรียบร้อย มันบางไปอ่ะมันบางไป มันน่าจะเก่งกว่านี้อ่ะ มีโผล่มาว่ะ มีอีกรอบว่ะ เขาโหดๆได้ไหมรอบนี้ เฮ้ยรอบนี้1-1ว่ะเอามันต้องถึกหน่อยแล้วมาพุ่งไปเด็ โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ถึกอยู่ เออค่อยโอ้ ค่อยได้สู้นิดนึง ตีไปตีไปเด็กมาโอ้2,000กว่า เดี๋ยว ปั๊มเลือดแป๊บ ไอตัวเรามันก็บางเกิน
油断するなよ。
อันติไปดิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปดิ ไม่ติดขีสักหน่อยวะ ปึ๊บ โอเคครึ่งหลอด อันนี้คือ cutscene หรือว่าตัดจบ ครึ่งหลอด ยังไงสิ สู้ต่อได้ไหมให้มันจบจบไป มาดิมาดิต่อสิ เออต่อสิแทงไปดิ ขนาดแทงบัฟคลิแล้วยังไม่คลิเลยอะ แทงแทง เล่นมีดแต่ไม่ติดคลิแบบนี้นี่มัน 18,000ไปดิเลือดไหลไปด้วยโอ้ทั้งเลือดไหลทั้งพิษ skill แม่ง เรียบร้อย แทง ดูการ์ตูนมานี่พอได้สู้กับไอ้พวกนี้รู้สึกอินนะ รู้สึกอิน รู้สึกได้เชื่อชีวิต player เหมือนจะแบบหนีไปได้นะฮะเหมือนจะมีคนช่วยแล้วหนีไปได้ แต่ว่ามันยังไม่จบเนี่ยจากนี้ไปน่าจะต้องมีโผล่ไหมหวด กันอีกยาวๆจนถึงเนื้อเรื่องป่ะเนื้อเรื่องมันมีกวาดล้างอ่ะ มันมีชั้นไหนวะที่มัน พูดว่า มีไปกวาดล้างกันรอบหนึ่งอ่ะ แบบไปฆ่ากันน่าจะ ชั้นนั้นน่าจะเดือดหน่อย แต่จำไม่ได้แล้วว่ามันพูดถึงชั้นไหน <laughs> การ์ตูนนานเกิน
えーっと。
โอเคน่า จะหมดละ quest น่าจะหมดละเนื้อเรื่องหมดละ มาลุยชั้นที่35ครับผม เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็ยืดยาวอยู่นะชั้นนี้มีแบบ ลากเราไปคุยตรงนั้นลากเราไปสู้ตรงนี้ โอเคม่อนหน่อยหนึ่ง สองห้อง ยืนเป็นแก๊งยืนกันเป็นแก๊ง อีกตัวหนึ่ง มา ขอดูหน่อยบอลมันสิเป็นตัวอย่างใดตัวอย่างใด รออยู่หน้าห้องประมาณ5คนนะแก๊งคิริโตะล้วนๆดึ๋ม เดี๋ยว อันนี้คือบอกว่า เป็นก้อนกลมๆ บอสพุดดิ้งโอ้เดี๋ยวเนี่ยเปิดมาแล้วคือแบบมันโหลดหน้าช้า เปิดมาโหลดช้าแล้วคือแบบเลือดก็แทบตายแล้วอ่ะโกงอ่ะ เดี๋ยวแล้วคือกูต้องตีตัวไหนเนี่ย ต้องตีไอ้นู่นใช่ไหมไอ้กลมๆวะ กลมๆแทงโอ้ยัวเยี้ยเหลือเกิน มันยัวเยี้ยว่ะ ฆ่าไปก่อน ฆ่าไปก่อน ถึกอยู่นะ ถึกอยู่นะทำไปเล่นไปโอ้ โหมีโผล่มาจากดินด้วยว่ะ เนี่ยเราอย่าไปดูถูกรูปร่างหน้าตาภายนอก อันติปุ๊บ คัดซีนโอ้ยังตียังไม่ถึงแบบ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งหลอด มึงก็คัดซีนแล้วเหรอ อ่ะต่อนะฮะ ต่อนะฮะโอ้มีหนอนยักษ์ด้วย โอ้ขนาดหนอนยักษ์ยัง skill ทีเดียวไม่ตายนะฮะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ เฮ้ยแต่มันก็โดนแล้วไม่เป็นไรหรือว่ามันโอ้โหไม่ใช่ว่าโดนไม่เป็นไรก็แรงอยู่ครึ่งหลอดอยู่ ทำไมมันดูวุ่นวาย มันดูวุ่นวายมันดูแบบเต็มไปหมด ซึมซึมตึมตึมตึม สวิตจิ โคตรแหลก cutscene ไปอีกหนึ่งรอบ skip ข้ามไป เดี๋ยว พวกมึงเป็นใคร มาเอาให้จบได้ไหมพอแล้วได้ไหมอย่าคัดบ่อย ครึ่งหลอดมา อีกครึ่งหลอดมายังไงซิยังไงซิ โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
これで終わりよ。
โอ้โอ้ยติดคีนี่มันแรงจริงๆติดคีนี่มันแรงจริงๆอันติ อันติ อันติมาป้าป้าโอ้ติดคีติดคี โคตรแรง อย่างเฟี้ยว อยากให้มึงติดคีตลอดจริงๆ <laughs> ต้องไปหาเปลี่ยน ability เป็น critical แล้วมั้ง โอเคนะสำหรับชั้น ชั้นเท่าไหร่วะ35 35ก็มีประมาณนี้นะก็เรื่องก็วุ่นๆนิดนึงนะครับทั้งแบบเรื่องวุ่นๆของซิลิก้าคุยกันแล้วคุยกันอีกแล้วก็ มีไอ้พวกกิวหัวแดง <laughs> กิวหัวแดงก็มาให้ตบ เอ้ยอาวุธใหม่ว่ะ เป็นคือ เป็นสีดำเหรอ ก็คือเป็นอีกขั้นหนึ่งของเลเวล100ได้ ability อะไร death 3% โอเคก็ชั้นนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมนะ
これからどうする？
ชั้นต่อไปเป็นชั้นที่40นะก็กระโดดข้ามไปอีก5ชั้น <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะฝากกดติดตามฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ชั้นที่40ครับผมสวัสดีครับ